ชาวเน็ตเดือดแทนปุ้ย TPN ให้นิโคลีนช่วยเทรนแอนนาลั่นทำร้ายจิตใจ ควันหลงที่ว่ากันว่าก็คือกลิ่นอายความดราม่าในโลกออนไลน์ ซึ่งในปีนี้เรียกว่าอันดับ 1 และ 2 ขับเคี่ยวกันมาอย่างหนัก โดยนิโคลีน พิชาภาคว้ารองอันดับ 1 มาครองท่ามกลางกองเชียร์ที่พากันเสียดายหลังลงเวทีมีการเปิดเผยบทสนทนาของปุ้ยปิยพรแสนโกสิกผู้อำนวยการกองประกวด Miss Universe Thailand ซึ่งได้พูดคุยกับแอนนาและนิโคลีนหลังจากผ่านพ้นการประกวดปุ้ย TPN ได้ถามทั้งคู่ว่าการทำงานหนักพร้อมหรือเปล่าแม่บอกแล้วนะว่ารองหนึ่งพร้อมปฏิบัติหน้าที่ซึ่งแอนนาได้ตอบว่าพร้อมจากนั้นได้พูดคุยกับนิโคลีนว่าหนูเก่งมากนะนิโคลีนหนูก็สะเทือนโลกเหมือนกันเป็นผู้หญิงที่ถ้าเราเป็นคุณพ่อคุณแม่หนูเราจะภูมิใจมากเพราะหนูเกิดมาเพื่อจะเป็นผู้หญิงที่ empower ผู้คนจริงๆโดยนิโคลีนตอบว่าขอบคุณมากๆค่ะและภูมิใจกับเพื่อนด้วยที่จะเป็นตัวแทน30สาวงามจากนั้นปุ้ย TPN ได้กล่าวว่าก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรามาช่วยกัน train มันมีอะไรต้อง train เยอะและนิโคลีนก็มีประสบการณ์มาก่อนเยอะก็ต้องมาช่วยกันเนอะเพราะบ้านเราก็เป็นบ้านที่อบอุ่นซึ่งประโยคดังกล่าวจุดชนวนให้ชาวเน็ตเดือดแทนว่าทำไมไม่ให้คนที่พร้อมกว่าเป็นนางงามและทำไมถึงทำร้ายจิตใจนิโคลีนซึ่งพลาดมงไปแต่ต้องไปช่วย train คนที่ได้มงให้มีความพร้อมกลายเป็นควันหลงดราม่าของเวทีนางงามไปขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ